สำหรับเย็นนี้ผมมาอยู่ที่ริมแม่น้ำน่านอีกครั้งนะครับ เพื่อที่จะพาเพื่อนๆมาชมการเลี้ยงปลานิลในกระชังนะครับ ในแม่น้ำน่านนะครับ เป็นอาชีพหนึ่งนะครับที่สามารถสร้างรายได้นะครับ ปีปีหนึ่งนะครับ มีมูลค่าหลายล้านบาทนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆมาชมกันนะครับ ไปกันเลยครับ เป็นอาชีพหนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะครับ สามารถสร้างรายได้ มูลค่าปีหนึ่งนะครับ หลายล้านนะครับ การเลี้ยงปลานะครับ การเลี้ยงปลาในกระชัง ในแม่น้ำน่านนะครับ อำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ
피냐콜라다 알코올 sipping 너의 피부색처럼 dripping 지금 내 핸드폰에 비친 네 모 습에 나는 tripping
อาชีพเงินล้านนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่
나는 tripping 피냐 콜라다 알코올 sipping
กำลังมองอาชีพ กันอยู่นะครับ ลองมาดู
너의 피부색처 럼 dripping 지금 내 핸드 폰에 비친 네 모습에 나는 tripping 나는 tripping.
งานนี้ดูนะครับ สามารถสร้างรายได้นะครับ
Yellow 피냐콜라다 말보다 헤네시에 콜라 타. 우리 취향은 너무나 달라. 머리부터 발끝까지 힙한 스타일. 너는 좀 단정한 애 같아. 나를 만나고서 달라져 힙한 말투를 따라하는 게 cute like pie. 동그란 볼살은 빵 같아. I don't know about a lot of things. 아직도 I'm young and free. All these girls don't talk to me on IG but 관심 없지. Cause you got that yellow skin. 햇살에는 하얀 skin. 만질래 so come and sit 내 차 안 에서 하자 kiss.
เราจะลงไปด้านล่างนะครับ เพื่อ
한색의 body 안에 숨겨놓은 line 나의 only one 바지를 내려 놔.
ชม การ เลี้ยงปลานะครับของที่นี่นะครับ
우리 엄마가 들으면 안 되지만 네가 들으면 해서 난 rhyme을 따. 이번 여름에 마셨던 술은 다 너를 보기 전에 니나 보드카. 내년 여름에 나 피냐콜라다 내 옆에 피냐콜라다 알코올 sipping 너의 피부색처럼 dripping 지금 내 핸드폰에 비친 네 모습에 나는 tripping 나는 tripping.
เป็นอีกอาชีพหนึ่งนะครับที่สามารถสร้างรายได้นะครับ มูลค่าปีหนึ่งนะครับ เป็นล้านนะครับ
마지막 자리야 잠시만 나가서 걷자. 오늘이 아마도 마지막 밤이야. 지나갈 따스함 조금은 가슴에 담고서 우리의 추억을
สำหรับคลิปนี้นะครับที่รับชมอยู่นะครับกดติดตามนะครับให้ได้1 ล้านซับนะครับในเดือนนี้นะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากนะครับที่รับชมและก็เป็นกำลังใจตลอดมานะครับ ที่ทำวิดีโอมา2 ปี 7 เดือนนะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากนะครับที่รับชมคลิปวิดีโอและก็มีคอมเมนต์มากมายนะครับ เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ
이 여름의 끝자락에 내게 말해 내일도 나는 아니 영원으로 promise you 다시 한 번 더 I love you. 그 웃음에 나는 fall in love with you. Alcohol sipping 피부색처럼 dripping, yeah. 핸드폰에 비친 yeah.
สำหรับเพื่อนๆที่รับชมอยู่นะครับเช่นเคยนะครับ กดติดตามและก็กดกระดิ่งนะครับ คลิปนี้นะครับ1 ล้านซับเช่นเคยนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไป หมู่บ้านต่อไปสถานที่ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ